มาดูฝีมือนายโอมกันมั่ง นายโอมสิเก็บปราบหน้าลูกพี่แล้วหลอกเอาดินไปดินหินไปแล้วเดี๋ยวเอาดินก้นสามาใส่ นี่ดินตัวนี้ก็เอาดินนาเทิงมันปูทับเทิงไปอีก พอโอมรถไถซิ่ง สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องชาว YouTube ยังอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์ รถใหม่ๆ ประมาณ1,000 กว่าชั่วโมง L5018 SP ไม่ล่าสุดบ่ SP นี่ เห็นบ่ พอคนมักรถไถ จัดไปโอมจัดไป พ่อบ่ครับพ่อบอกลูกพี่ตักมาใส่ให้อีก หาที่พ่อนั่นเนาะ เดี๋ยวตอนกลางเว้นมาอยู่นี่บ่ได้พี่น้องฮ้อนฮ้อนหลายฮ้อนแห้ง เอาลูกพี่รถหนีไปตีบ่หุ่นรถกำลังแต่งคู่สาบุ่มๆอยู่หุ่น เฮ้ยหันละ ไปได้มาเดี๋ยวก็พอดีดอก เอาอีกวะ ยังได้อยู่เด้ดินยังมีอยู่เด้ ไปลูกพี่มาหยังบุ ลูกพี่มาสะดินลูกน้องติมามาซอยลูกน้องติมา เนี่ยลูกพี่กำลังมา มาเวียงดินให้ลูกน้อง จะได้จบงานจะได้ย้ายบ่อ เออ เข้าไป หนีหรอก พี่เรามาแล้ว พี่ใหญ่เรามาแล้วมาช่วยรออมรถไถซิ่งแล้ว ก็เหลือในแต่โน่นนี่ล่ะ ขาโน่นนี่ลง เอานี่ลงไปใส่ กำลังดูดี เดี๋ยวมันค่ำลูกพี่แล้วว่า รถไถเนาะนะ เดี๋ยวลูกพี่เราเกียร์ไปนำ มันมุมกว้าง มันเบิ่งบ่นั่นดอกพี่น้อง เพราะว่ามันปรับไถนา มันบ่คือปรับไอ้นั่นเด้ บ่คือปรับดินแปลง เนี่ย ลูกพี่เราสะให้แล้ว ให้รถไถไปคอยดันเรา เอาล่ะลูกพี่ ไปใส่นู่นน้ำผีน้ำแน่ จากไฮ่นาโน่นๆ ก็กลายเป็นไฮ่นาหาบพี่น้องเอ้ย ทั้งเอาออกทั้งเอาเข้า ไป นี่ก็ไปวม ลูกพี่ก็ซอยอยู่หุ่น ลูกพี่แล้วก็เคลียร์ซอยอยู่ นะ มาเบิ่งลูกพี่แล้วซอยลูกน้องแล้วบัดนี้ ลูกพี่ซอยหยังแล้ววะ ซอยใหญ่ น่าจะพอดี เพราะเราจ้องหน้าดินไปตะปู เดี๋ยวมาเร่งมาก่อน โอม โอมมาเร่งก่อนมาว่า ให้ลูกพี่ยายก่อน เดี๋ยวจังไปไล่ ไถก็รถแมคโครไล่บ่คือกันนี่พี่น้อง รถแมคโครนี่ขวดเอา รถไปไถดันอย่างเดียว มันบ่ถึง รถไถจอดแล้ว รถจอดสเปรย์รอแล้ว ขวดพอแล้วก็หลังมือถุยเอาบัดเอาไว้ นั่นละ เพราะรถแมคโครบ่ได้ย้านเด้ เข้าแก่เข้ามุมทางใดเอาออกนำมาได้เบิด รถไถนี่คันเข้ามุมแล้วออกแล้วพร้อม เข้าบ่ได้ เก็บมุมยากรถไถ แมคโครเก็บง่าย เก็บมุมส่ำใดแล้วว่า มาลูกพี่เอ้ย จงว่ารถไถเขาไถนำแน่ รถไถเขาสิบ่ได้ใช้งาน อยากให้งามโบมไถเลย การทำที่ดี เอาดินออกก็ต้องเอาดินเข้าให้เขาเจ้าพร้อม ปูให้บักอย่างงาม แต่เป็นแนวแบบพี่น้อง ไปเอานาไผเขาก็ให้ มีแต่เขาเอิ้นไปว่า โอ้ย มาเอาให้ออกให้ในขี้หิน เขาเจ้าสิว่า เอาหินออกแล้วเอาดินมาปู เมื่อกี้บ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนเอาดินมาปู คาแต่โบกรถหกล้ออยู่ ดินชุดนี้มาใส่มาเอาหน้าดินเราลอกกันมาไว้ มันจะเป็นคนละสีเด้ มาสิพาย่างมาเบิ่ง ว่าสิหาบ่เสีย อันนี้เป็นหน้าดิน อันนี้หม่องย้ายไปแล้วสิเป็นก้นดิน นี่ก้นดิน ก้นดินที่เอามาปู เห็นปะ มันเป็นคนละสีเด้ นี่ มันเป็นดินดาก ดินเดียวขาวๆ เห็นปะ ขาวๆ เห็นปะ ขาวๆ อันนี้คือดินเหลือง อันนี้คือดินไฮ่นาเก่านี่ เหลืองๆ นี่ นี่เราก็จะขวดลงไปจนเบิดพุ้นละ หม่องใดโน่น ไถปราบบ่ลงแล้วว่า นี่ว่าแล้วว่ามาถมกบนาไว้แล้วว่า บ่ถึงข่อยดอก ข่อยกะระยะเรียบร้อยแล้ว วัดระยะจะเรียบร้อยแล้วลูกพี่ ยังไม่มีถึง เราจะว่าสิย่างมาอีก ให้รถไถเขาเฮ็ดงานนำแหน่ลูกพี่ เห็นว่าก็ได้ เฮ็ดแต่ผู้เดียวไร นี่เรียงมุมนี่ มุมนี่ก็สิเหลือบ่หลายดอก มุมทั้งนี้ ขาดอยู่หน่อยหนึ่ง มุมทั้งนี้ เดี๋ยวรถไถดันไปก็ได้ ขี้ดินเนี่ยมันก้อนใหญ่ถูกพี่ ขี้ดินเหลืองว่ะ เหยียบบ่แตกเลยว่า ข้างหลังบ่ต้องใส่เลยพี่ พอแล้ว พี่ใส่ทั้งข้างนี่ นี่ หม่องก้อนขี้ดินสองก้อนนี่ เป็นตะลุก เป็นตะบ่ได้พออยู่ ข่อยแฮงฮู้จักดีแล้วสิว่าได้ลูกพี่ บ่ต้องมาถามเลย บ่ต้องมาบอกหรอกว่า หาถ่ายคลิปอยู่ฮู้จักดีกว่าคนขับเลยสิว่าเด้ ไปขับเอาเองบ่ บ่ขับ ขับบ่เป็น ข้อยขับไม่เป็น สูงบ่ลูกพี่วันนี้ สูง มันสูงแล้วว่ะ 0.9 เด้ มือใหญ่ๆ นี่ บ่ถึงคิวพี่น้อง มือใหญ่ๆ นี่ 0.9 แต่ว่าคันอุ้มๆ ก็ได้ อุ้มๆ นี่ได้คิว นั่นก็บ่สูงบัดนี้ ไอ้โอม อย่าให้งามไถบัดนี้ เห็นบ่ ลงหาง ลงหางหานี่เนียนกิ๊บเนาะ <laughs> ฮะ ไถเอาเลยบัดนี้นี่ เป็นอันเดียวกันเบิดล่ะ คันไถใส่กันนี่ เอาแล้วลูกพี่ทางนี้ ทางนี้เฮ็ดอยากต่ำพุ้นแหละทางนี้ รถไถไล่แก่พุ้นลงมาบ่ ไล่บ่ มาถ่าลูกพี่สั่ง <laughs> ถ่าลูกพี่สั่งก็ดี เอาละว่าหัวหน้า มันพอดี พอดีแล้วบ่นี่ ลอกง่ายบางๆ เฮ้ย รถหันนับบ่ ห่วย คือว่าบ่จังซั่น มื้อเดียวถ้าถามซุมมันนี่ว่า ถ้าถามซุมหกล้อติ พอไปลูกพี่ พอดี บ่ต้องกวดลงไปเด้อ พอดีแล้ว ละ ไปรถไถเขาดันนำแน่เนาะ มันบ่ได้เฮ็ดเวียก แม่นหยังเด้ คุ้มหยังเด้นี่ เฮ้ย ต่อหลายเด้อ สายไฟจักหน่อยก็ช็อต <laughs> จะเป็นหยังเนี่ย ใส่แต่สามซ่าบ่มีติ ฮะ บ่ได้ใส่ สวิตช์หยังนี่
สวิตช์ไฟหลังคา
ฮะ มันบ่ติดติ ค้างแนวใด กดจนบ่ติดติ ของแถมหยัง
แถมมันไฟ
โอ้ สวิตช์มันนี่บ่แถมมันไฟ ติดพอแม่ๆ เป็นแมบนี่บ่ เอาละพี่น้อง ให้ลูกพี่โตปรับดีๆ ก่อนที่ถ่ายเบิ่งบาดแล้ว พุ่น เดี๋ยวพุ่นรถไถ งานรถไถทั้งพุ่น อันนี้งานแมคโครพอแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ